สวัสดีครับ เจอกันแล้วนะครับ เช่นเคย วันนี้เรายังมีบ้านปล่อยขายปล่อยเช่ามาให้กับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็น ศูนย์เจ็ด อาร์ เอช ศูนย์แปดสอง เนาะ หลังนี้ก็ปล่อยเช่าเดือนละ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็เรายังขายด้วยนะครับ ขายอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านบาทนะครับ เข้ามาภายในบ้าน เราก็จะเห็นเป็นที่จอดรถเนาะ เจ้าของเพิ่งรีโนเวทไปนะครับ สามารถจอดรถยนต์ได้ สองถึงสาม คันเลยเนาะ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตัวบ้านกันสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างเนาะ แต่ว่าด้านหลังก็จะต่อเติมทำเป็น เอ่อ ห้องครัวเป็นครัวนอกออกมานะครับ แล้วก็ไว้เป็นสำหรับพื้นที่ไว้ตากผ้าเนาะ นี่นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านห้านอนเลยนะครับ มีถึงห้าห้องนอน มีห้องน้ำสองห้อง แล้วก็พื้นที่ เจ็ดสิบ ตารางวานะครับ กรณีขายนี่คือเจ้าของให้พร้อมโอนเลยอะ แล้วก็เบอร์อะไรให้ยกให้ทั้งหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ นี่ทำการสะอาดเรียบร้อย location ก็ดีนะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ หกจุดห้า กิโลนะครับ ใกล้กับแยกรวมโชค โลตัสรวมโชค ใกล้ตลาดสามแยกเนาะ ห่างจากเซ็นทรัลเฟสประมาณ สองจุดห้า กิโลเท่านั้นเนาะ ก็ไปเซ็นทรัลเฟสนี่ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ แป๊บเดียวเดินทางง่ายมาก นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับ ที่อยู่ด้านข้าง เป็นไง คือเจ้าของดูแลบ้านดีมากนะครับ แกแบบ พอบ้านเริ่มโทรมแกก็จะปรับทาสีทำอะไรใหม่นะครับ บอกเลยว่า ดีนะครับ ถึงกรณีเช่าก็เหมือนกันเนาะ เช่านี้ก็สัญญาขั้นต่ำหนึ่งปี ก็ประกันสองเดือน แล้วก็ล่วงหน้าหนึ่งเดือนเนาะ ลูกค้าจ่ายสามเดือนเข้าอยู่ได้เลยก็คือ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็เปิดประตูเข้ามาห้องแรกที่เราเจอจะเป็น living room เนาะ ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโซฟาอยู่ทางนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็มีทีวีเนาะ แล้วก็ตู้ก็จะเป็น built-in นะครับ นี่นะ จะมีเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะมีหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะครับ เบเกอร์เนาะ ชอบอะ ชอบอะไรที่เป็นงานอาร์ตมากผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ที่อยู่ชั้นล่างเนาะ feel คล้ายๆโรงแรมเหมือนกันนะ แบบสไตล์แบบไทยๆหน่อยนะครับ ที่เราบอกไปนะตรงนี้เป็นมินิบาร์เนาะ แล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาขวามือทางนี้จะเป็นในส่วนของโซนครัวที่อยู่ภายในบ้านนะครับ หรือ kitchen นะครับ ก็จะมีตู้เย็นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซ้ายมือทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกเนาะ ไว้สำหรับผู้สูงอายุก็ได้เนาะ ไว้อยู่ข้างล่างเนาะ จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลงบ่อยนะครับ นี่นะครับ ก็เปิดประตูออกมาข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ครัวนอกเนาะ หรือไว้เป็นพื้นที่สำหรับตากผ้าหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะมาทานอาหารข้างนอกก็ได้เนาะ เปลี่ยนเป็นโซนแบบทานอาหารข้าวข้างนอกก็ได้ เราก็จะเป็นครัวนอกเนาะ มีซิงค์แล้วก็เตาแก๊สให้เรียบร้อยแล้ว ก็กระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ทั้งซื้อทั้งเช่าเลยเนาะ เป็นไง สวยไหม อย่านะ อย่าบอกว่าไม่สวยนะ ทุบนะ บอกเลย โอ้บ้านสวยขนาดนี้ ก็มีไมโครเวฟ มีอะไรให้พร้อมเลยนะครับ โอเค ข้างล่างเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปข้างบนกัน ไปดูว่าข้างบนมีอะไรให้ดูบ้างนะครับ ก็เป็นบ้านสองชั้นเนาะ ข้างบนก็จะมีอีกสี่ห้องนอนเลยนะครับ สี่ห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ ค่อยๆไปไปด้วยกันนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเห็นแล้วบ้านนี้ เอ๊ะ อาจจะยังไม่ถูกใจ ก็ติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันเนาะ เรามีบริการจัดหาบ้านให้เนาะ ทั้งบ้านที่ดิน คอนโดนะครับ ทั้งขายทั้งเช่าที่เชียงใหม่เนาะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกของบ้านหลังนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นเนาะก็จะมีเป็น built-in นะครับ แล้วก็มีแอร์ เตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเรามาดูห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้กัน ก็จะเป็นห้องนอน master นะครับ นอน master ก็นี่นะครับผม มีโซนสำหรับทำงานเนาะ และตู้เสื้อผ้า แอร์ให้เรียบร้อย มีเตียงให้เรียบร้อยนะครับ นี่เนาะ ตู้เสื้อผ้าบอกเลยว่าใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็รีโนเวทแล้วเช่นเดียวกันเนาะ กระบงกระเบื้อง เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม ใครสนใจอย่ารอช้านะครับ บ้านกำลังรอคุณอยู่นะครับผม อย่ารอแบบ เดี๋ยวตัดสินใจก่อนเนี่ย ไม่ทันนะครับ บอกเลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนเนาะ นี่นะครับ ราคานี่คือราคานี้พร้อมโอนเลยนะครับผม เอาง่ายๆค่าใช้จ่ายการโอนนี้ เดี๋ยวดูแลให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเนาะ ถ้ากรณีจะกู้ซื้อกับทางธนาคารทางเราเองก็ยินดีดูแลบริการเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับ รายละเอียดก็ใต้ description เลยเนาะ ลองอ่านดูครับ สงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ หรือทักไปทาง ไลน์ แอดคือเรามีโซเชียลทุกช่องทางเนาะ ไลน์ TikTok Twitter ไอ จี มีหมดครับ สะดวกช่องทางไหนก็ ติดต่อมาได้ หรือ ไลน์ แอดก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน